ชมดอกทุ่ง ชุ่มดอกกระเจียวครับเนี่ย สวย สองข้างทางมีแต่ดอกกระเจียว กำลัง ระยะ ปลายแล้วนี่ครับเบื้องดอกกระเจียวครับ คิดว่าสิ้นเดือนนี้ก็คงจะเบิดละมั้ง มันใกล้แล้ว สวยงามครับ สุดยอด คุ้มค่า หยุดอยู่วันแม่เนี่ย ชมกัน สวยงาม ครับก็ชมกันเพื่อนๆ